มาดูต่อกันในข้อที่สิบนะครับ ข้อที่สิบเนี่ยกำหนดให้ A B C D และ E เนี่ยอาหาร ห้า ชนิด ซึ่งมีสารอาหารหลักและปริมาณพลังงานต่อ หนึ่ง หน่วยบริโภคดังตารางครับ คราวนี้โจทย์ให้ตารางน้องมาเรียบร้อย หลังจากนั้นโจทย์ถามว่าจากข้อมูลควรเลือกรับประทานอาหารในข้อใดเพื่อให้ได้พลังงานที่ หนึ่งพันสี่ร้อย สี่ร้อย กิโลแคลอรี่ครับ และจะต้องได้รับอาหารครบทุกประเภทครับ จะได้รับสารอาหารครบทุกประเภท โอเค คราวนี้เราต้องไล่แล้วครับ โจทย์บอกว่าน้องจะต้องได้ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคล แล้วก็ทำไมครับ สารอาหารครบทุกประเภทนะครับ สารอาหารมี หก ประเภทถูกไหมครับ ก็คือมีอะไรครับ มีโปรตีน มีคาร์โบไฮเดรต มีไขมัน มีวิตามิน มีเกลือแร่ แล้วก็มีน้ำถูกไหมครับ นั่นคือสารอาหาร มีทั้งหมด หก ประเภทใช่ไหม คราวนี้สารอาหารถูกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม ก็คือสารอาหารที่ให้พลังงาน และไม่ให้พลังงานใช่ไหมครับ เพราะนั้นไอสารอาหารที่ให้พลังงานก็คือมีโปรตีน มีคาร์โบไฮเดรต แล้วก็มีไขมัน ซึ่งน้องจะต้องคิดค่าพลังงานให้ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ แล้วก็สารอาหารที่ไม่ให้พลังงานน้องต้องกินไหม ต้องกิน แต่ทำไมครับ เราไม่ต้องคิดค่าพลังงานมันถูกไหมครับ เห็นไหมวิตามินเกลือแร่ทำไมครับ ไม่ต้องคิดค่าพลังงานนะครับ เพราะนั้นเรามาเขียนตรงนี้ก่อนครับ สารอาหารเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น สารอาหารนะครับ แบ่งออกเป็นอะไรครับ แบ่งออกเป็นให้พลังงาน สารอาหารที่ให้พลังงานเนี่ยก็คือจะแบ่งออกเป็นสามตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ โปรตีนครับ คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมันครับ คราวนี้ถ้าเป็นสารอาหารที่ ไม่ให้พลังงาน ไม่ให้พลังงานแต่ต้องกินนะครับ ไม่ให้ พลังงาน สารอาหารที่ไม่ให้พลังงานเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสามตัวนะครับ ก็คือตัวแรกก็คือพวกของวิตามิน อันที่สองคือพวกของ เกลือแร่ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือน้ำนะครับ ถ้าเกิดเราพิจารณากันดีๆนะครับ ในข้อนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของอาหารชนิด A ถึง E เนี่ยมีจุดที่ซ้ำกันถูกไหมครับ ถ้าเราดูดีๆนะ อันที่ซ้ำกันนะครับ มีตัวไหนบ้าง ไขมันเนี่ย ไขมันในข้อ B นะครับ ข้อ B เนี่ยมันจะซ้ำกับไขมันในข้อ E นะครับ แล้วก็ในส่วนของคาร์โบไฮเดรตในข้อ C เนี่ยก็มันก็จะไปซ้ำกับคาร์โบไฮเดรตในข้อในข้อ E เพราะฉะนั้นอันที่น้องจะต้องกินเลยคืออะไรครับ สารอาหารชนิด A อันนี้น้องต้องกินอยู่แล้ว อ่ะ เราใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่า A มีอยู่ทุก choice เลยใช่ไหมครับ A ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ ถูกไหม วิธีพิจารณาข้อนี้นะครับ พี่อยากให้น้องเนี่ยทำไมครับ ดูก่อนว่าใน choice แต่ละ choice เนี่ยมันมีสารอาหารครบไหม ถ้าเกิดว่ามันมีครบทั้งหมดไอ้หกตัวเนี้ยน้องก็จะค่อยมาบวกนะครับ น้องจะไม่ต้องบวกในทุกๆ choice นะครับ น้องบวกแค่เฉพาะ choice ที่มันที่มันมีสารอาหารครบถ้วนนะครับ ส่วนถ้าไม่ครบก็คือตัดทิ้งได้เลย เพราะโจทย์บอกว่าต้องได้รับสารอาหารครบถูกไหมครับ เราจะไล่พิจารณาข้อแรกก่อน ข้อแรกนะครับเขาบอกว่ามี A A มีแน่นอนนะอะมีโปรตีนอ่ามีโปรตีนมีน้ำ B มีอะไรครับ B มีไขมันโอเค B มีไขมัน แล้วก็ C ครับ C ก็คือพวกของคาร์โบไฮเดรตคาร์โบครับ คราวนี้ครบไหมครับ มีแค่ สี่ ตัว เพราะฉะนั้นไม่ต้องบวกครับ ต่อมาข้อที่สองครับ มีโปรตีน โอเค มีโปรตีน มีน้ำใช่ไหมครับ A มีโปรตีน มีน้ำ C เป็นคาร์โบครับ C เป็นคาร์โบ คราวนี้ E ครับ E เป็นไขมันครับ มีไขมัน แล้วก็มีคาร์โบครับ เพราะฉะนั้นเราดูนะ มีโปรตีน มีน้ำ มีคาร์โบ ซึ่งมาจาก C ถูกไหมครับ แล้วก็มีไขมันซึ่งมาจาก E นะครับ แล้วก็มีคาร์โบซ้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะเหลือกันแค่อะไรครับ เราจะเหลือสารอาหารกี่ชนิดครับ เหลือโปรตีน น้ำ คาร์โบ ไขมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นไม่ครบครับ ต่อมาอันนี้เป็นข้อสามนะครับ ให้พวกเราแก้ด้วย อันนี้เป็นข้อสามนะครับ เขามี A ครับ A คือโปรตีนน้ำครับ เอาล่ะ มีโปรตีน มีโปรตีน มีน้ำนะครับ B B มีไขมันครับ มีไขมัน C เป็นคาร์โบ โอเค C เป็นคาร์โบ และ D ครับ D เป็นแร่ธาตุและวิตามินครับ โอเค มีแร่ธาตุครับ แล้วก็วิตามิน เราดูดีๆครับ มีโปรตีน มีน้ำ มีไขมัน มีคาร์โบ มีแร่ธาตุ และมีวิตามิน มีครบเลยถูกไหมครับ มีครบทั้งทุกตัวเลย แต่คราวนี้เราต้องมาบวกอีกครั้งหนึ่งถูกไหมครับ เพราะว่าต้องได้พลังงานที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ เอาล่ะ เราจะเริ่มกันที่อาหาร A ก่อน อาหาร A เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ คราวนี้อาหาร B ก็ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ครับ หลังจากนั้นอาหาร C ครับ อาหาร C สามร้อย นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ อาหาร อาหาร D เท่าไหร่ครับ ศูนย์ กิโลแคลอรี่ครับ เมื่อน้องนะครับ เอามาบวกกันใช่ไหม เอา สี่ร้อยห้าสิบ บวก สี่ร้อยห้าสิบ บวก สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ บวก สี่ร้อยห้าสิบ น้องจะได้ เก้าร้อย ใช่ไหมครับ เก้าร้อย บวก สามร้อย น้องจะได้เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ ซึ่งโจทย์บอกว่าน้องจะต้องได้รับพลังงานที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ แสดงว่าอันนี้พอไหมครับ อันนี้ไม่ถึง เพราะฉะนั้นข้อสามได้ไหม ยังไม่ได้นะครับ ต่อมาข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่มี A A มีโปรตีนถูกไหมครับ A มีโปรตีน มีน้ำนะครับ ต่อมา C มีอะไรครับ C มีคาร์โบไฮเดรตครับ C มีคาร์โบนะครับ C มีคาร์โบ แล้วต่อมาตำแหน่งของ D ครับ D เป็นแร่ธาตุ แร่ธาตุครับ แล้วก็มีวิตามินด้วย โอเค มีแร่ธาตุ มีวิตามินนะครับ พอมา E ครับ E เนี่ยมันมีสารอาหารพวกของไขมันแล้วก็คาร์โบใช่ไหมครับ พี่ขอเขียนแค่ไขมันอันเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาไล่ดูครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เพราะนั้นครบนะครับ โปรตีน น้ำ คาร์โบ แร่ธาตุ วิตามิน และก็ไขมันนะครับ ครบทั้ง หก ชนิดเลยถูกไหมครับ คราวนี้เราก็จะต้องเอามาทำไมครับ เราก็จะต้องเอาพลังงานเนี่ยมาบวกกันถูกไหม เพราะฉะนั้น A เท่าไหร่ครับ A สี่ร้อยห้าสิบ ครับ A สี่ร้อยห้าสิบ บวกกับเท่าไหร่ครับ บวกกับอาหารชนิด C เนี่ยได้เท่าไหร่ อาหารชนิด C สามร้อย นะครับ บวกกับอาหารชนิด D เนี่ยซึ่งมันไม่ให้พลังงานเท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็บวกกับอาหารชนิด E อีก หกร้อยห้าสิบ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บวก หกร้อยห้าสิบ น้องจะได้เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถูกไหมครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวก สามร้อย น้องจะได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงตามเป้าไหมครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เพื่อให้ได้รับพลังงานที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ และต้องได้รับสารอาหารครบทุกประเภท เพราะฉะนั้นน้องต้องตอบข้อที่ข้อที่สี่นะครับ โอเคไหม ข้อนี้อาจจะคิดเยอะนิดนึงนะครับ ก็คือตอบข้อที่สี่ น้องจะต้องกินอาหาร A C D และ E นะครับ เพื่อให้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ และได้รับอาหารครบทุกประเภทครับ ต่อมานะครับ มาดูต่อในข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด เขาบอกว่าตารางแสดงผลการทดลองสารอาหารที่พบในอาหาร สี่ ชนิดนะครับ แล้วเขาให้ชนิดอาหาร สี่ ชนิด แล้วผลการทดสอบนะครับ ถ้าเกิดน้องจำได้นะครับ เรื่องของผลการทดสอบ เอ่อ สารอาหารเนี่ย อันนี้นะครับ หยดสารละลายไอโอดีนนะครับ แล้วก็ถูกับกระดาษนะครับ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ส่วนการถูกับกระดาษเกิดการโปร่งแสงหรือว่าไม่โปร่งแสงเกิดขึ้นนะครับ เราจะต้องทราบก่อนว่า เอ่อ การหยดสารละลายไอโอดีนเนี่ยเป็นการทดสอบอะไร และการถูกระดาษเนี่ยเป็นการทดสอบสารอาหารประเภทอะไรนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องทราบก่อนนะครับ เราจะมาเริ่มที่การหยดสารละลายไอโอดีนนะครับการหยดสารละลายไอโอดีนเนี่ยนะครับ เราจะใช้ในการทดสอบแป้งนะครับ อ่า สารละลายไอโอดีนใช้ในการทด ทดสอบแป้ง เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่สารละลายไอโอดีนเปลี่ยนสีนะครับ สารละลายไอโอดีนเนี่ยสีเดิมของมันคือสีน้ำตาลนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราหยดและทดสอบแป้งแล้วมันปรากฏว่ามันมีแป้งเนี่ย มันจะกลายเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ สีน้ำเงินเข้ม สีม่วงนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนสี นะครับ เพราะฉะนั้นการหยดสารละลายไอโอดีนเป็นการทดสอบแป้งนะครับ ถ้าเกิดว่าสารอาหารไหนมีแป้งแสดงว่าสารละลายไอโอดีนจะต้องเปลี่ยนสีโอเคไหมครับ ต่อมานะครับการถูกับกระดาษนะครับ การถูกับกระดาษเนี่ยเกิดการโปร่งแสงหรือไม่โปร่งแสงเนี่ยอันนี้นะครับเป็นการทดสอบสารอาหารพวกของไขมันครับ เป็นการทดสอบ เป็นการทดสอบสารอาหารพวกของไขมันนะครับ เอ่อมีการโปร่งแสงเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดน้องนึกกระดาษไขออกนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ เราเอากระดาษ เอ สี่ เนี่ยไปไปทดสอบแล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่มันมีการโปร่งแสงเกิดขึ้น ก็คือเป็นลักษณะเหมือนกระดาษไขเป็นลักษณะมัวมัวนิดนึงนะครับ อันนั้นอะแสดงว่ามีสารอาหารพวกของไขมันอยู่โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชนิดที่หนึ่งเนี่ยหยดสารละลายไอโอดีนนะครับ แล้วปรากฏว่าทำไมมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่ามันมีแป้งไหมคำตอบคือ A ไม่มีแป้งนะครับ คราวนี้ถูกับกระดาษนะครับ เกิดการโปร่งแสง ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการโปร่งแสง แสดงว่ามันมีสารอาหารพวกของไขมันนะครับ เพราะนั้นอันนี้มีนะครับ ต่อมาอาหารชนิด B ครับ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม แสดงว่ามีไหมครับ จากเดิมไอโอดีนเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับ และเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแสดงว่ามีแป้งอยู่ แล้วก็เมื่อถูกับกระดาษนะครับ อาหารชนิด B เกิดการโปร่งแสง แสดงว่ามีไขมันนะครับ ต่อมา C ครับ หยดไอโอดีนแล้วไม่เปลี่ยนแปลง แสดงว่าไม่มีแป้งครับ และหลังจากนั้นนะครับ ถูกับกระดาษก็ทำไมครับ ไม่เกิดการโปร่งแสง แสดงว่าไม่มีสารอาหารประเภทไขมัน และสุดท้ายครับ D หยดสารละลายไอโอดีนแล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแสดงว่ามีแป้งนะครับ แล้วเมื่อถูกับกระดาษแล้วเกิดการโปร่งแสงแสดงว่ามีมีไขมันด้วยนะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดระบุองค์ประกอบของอาหารแต่ละชนิดได้สอดคล้องกับผลการทดสอบอันนี้นะครับ เรามาเริ่มไล่เลยนะครับ ในข้อที่หนึ่งเนี่ยอาหารชนิด A มีแป้งและไขมันเป็นองค์ประกอบ อาหารชนิด A มีแป้งไหมครับ มีไหมหยดแล้วเปลี่ยนสีไหมครับ ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้น A ไม่มีแป้งครับ แล้วมีไขมันไหมมีนะครับ แต่ว่ามันผิดแล้วนะครับ โอเค ต่อมาข้อที่สองครับ อาหารชนิด B มีแป้งเป็นองค์ประกอบครับ อาหารชนิด B มีแป้งเป็นองค์ประกอบ ถูกไหมถูกครับ เออ แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่ามีไขมันเป็นองค์ประกอบด้วยใช่ไหมเพราะนั้นมันถูกอันเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเก็บไว้ก่อนครับ อันนี้เอาเก็บไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อมาข้อที่สามครับ อาหารชนิด C มีไขมันเป็นองค์ประกอบ อาหารชนิด C มีไขมันไหมครับ เมื่อหยดแล้วไม่มีการโปร่งแสงแสดงว่าไม่มีไขมันเป็นองค์ประกอบครับ ผิดเลย และอาหารชนิดสุดท้ายครับ ชนิด D ครับ D มีแป้งและไขมันเป็นองค์ประกอบ D ครับ มีแป้งไหม หยดแล้วเป็นสีน้ำเงินแสดงว่ามีแป้งนะครับ แล้วก็มีไขมันเป็นองค์ประกอบไหมครับ เกิดการโปร่งแสงแสดงว่ามีไขมันเป็นองค์ประกอบ อันนี้บอกครบทั้งการทดสอบแป้งและไขมันเลย ซึ่งข้อสองเนี่ยมันทำไมครับ มันยังบอกไม่ครบถูกไหม เพราะฉะนั้น C เนี่ยมันบอกครบแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับตอบถูกที่สุดก็เลยตอบข้อไหนครับ ข้อสี่นะครับ สารอาหารดีมีแป้งและไขมันเป็นองค์ประกอบนะครับ เรามาดูต่อครับในข้อสิบสองนะครับ ข้อสิบสองเขาบอกว่าตารางแสดงสารอาหารที่พบในอาหารทั้งหมดสี่ชนิดนะครับ เขาก็ให้อาหารทั้งหมดสี่ชนิดมา แล้วก็ในอาหารแต่ละชนิดก็จะมีพบสารอาหาร มีคาร์โบไฮเดรต มีโปรตีน มีไขมัน มีเกลือแร่ แล้วก็มีในส่วนของวิตามินนะครับ ติ๊กถูกหมายถึงพบกาผิดนะครับ แสดงว่าไม่พบสารอาหาร จากข้อมูลข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ เรามาเริ่มพิจารณาทีละข้อเนาะ ข้อที่หนึ่งครับ ถ้าเลือกรับประทานอาหารชนิดที่หนึ่งและสี่ทำให้ไม่ได้พลังงาน เอาละครับ ไม่ได้ให้พลังงานนะครับ ถ้าเกิดเราจำได้นะครับ ในข้อที่ผ่านมา สารอาหารที่ให้พลังงานนะครับ มีทั้งหมดกี่ตัว มีสามตัวนะครับ ให้พลังงานมีคาร์โบไฮเดรตถูกไหมครับ มีโปรตีนและมีไขมัน นี่คือสารอาหารที่ให้พลังงานนะครับ ส่วนพวกของเกลือแร่นะครับ วิตามิน แล้วก็อีกอันนึงคือน้ำ แต่ว่าโจทย์ไม่ได้ให้มานะครับ อันนี้คือสารอาหารทำไมครับ ที่ไม่ให้พลังงานนะครับ โอเคไหมหนึ่งกับสี่นะครับ จะทำให้ไม่ได้รับพลังงาน เอาล่ะ เรามาเริ่มพิจารณาครับ หนึ่ง เปิดมาปุ๊บ เจอเลยครับ มีโปรตีน มีคาร์โบไฮเดรต มีไขมัน แสดงว่าให้พลังงานไหม ให้ถูกไหม แสดงว่าผิดเลยนะครับ ในข้อแรกนะ ต่อมาข้อที่สองครับ เลือกรับประทานอาหารชนิดที่หนึ่งและสอง จะทำให้ได้รับสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ ใช่ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าเขาเลือกรับประทานหนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งเนี่ย ถ้าเราดูหนึ่งนะครับหนึ่งจะมีคาร์โบ มีโปรตีน มีไขมัน มีวิตามิน แต่ขาดเกลือแร่ถูกไหมครับ แล้วเขาบอกว่าถ้ารับประทานสอง เอาละครับ มันไม่มีโปรตีน มันไม่มีคาร์โบ แล้วมันไม่มีไขมัน แต่มันมี เห็นไหมครับ มันมีเกลือแร่ซึ่งหมายเลขหนึ่งไม่มีนะครับ แต่หมายเลขสองเนี่ยมีนะครับ แล้วก็มีวิตามิน เพราะฉะนั้นทำการหักล้างกันเรียบร้อยได้ใช่ไหมครับ ทำให้ได้รับสารอาหารครบทุกหมู่ แสดงว่าครบไหมครับ คำตอบคือครบครับครบนะครับ ต่อมาเราไปพิจารณาข้อสามกันก่อนนะครับ เลือกรับประทานอาหารชนิดที่สองกับสาม ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นครับ สองกับสาม ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น การที่เราบอกว่าสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายเนี่ย มันคือสารอาหารประเภทอะไรครับ ประเภทไขมันถูกไหมครับ สารอาหารประเภทไขมันทำให้ร่างกายได้รับเกิดความอบอุ่นนะครับ สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นสองและสามจะต้องมีอะไรครับ จะต้องมีไขมัน เราไปดูครับ สองและสามมีไขมันไหม ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดครับ และสุดท้ายครับ สี่ ถ้าเลือกรับประทานอาหารชนิดที่สองกับสี่ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อส่วนที่สึกหรอครับนี่คือหน้าที่ของสารอาหารประเภท ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนี่คือหน้าที่ของสารอาหารประเภทอะไรครับประเภท โปรตีนนะครับนี่คือหน้าที่ของโปรตีน เอาล่ะนี่คือหน้าที่ของโปรตีนเราก็ต้องไปดูนะครับว่าในสองและสี่เนี่ยมีโปรตีนไหมสองและสี่ สองและสี่มีโปรตีนไหมสองนะครับโปรตีนไม่มีนะครับสี่มีไหมครับสี่ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นผิดไหมครับผิดนะครับไม่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกที่สุดก็คือคำตอบในข้อที่สองนะครับถ้าเลือกรับประทานอาหารประเภทที่หนึ่งและสองทำให้ได้รับอาหารครบทุกหมู่นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสองนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของอาหารและสารอาหารนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ